โอเคหนึ่งสองสาม
ไป
เอาบัดนี้
สวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มื้อนี้เฮากลับมาอยู่ที่บ้านพ่อเลี้ยนนะครับ หรือเซียนเรียนนะครับอ่าให้ว่า
อืม
อ่า สถิติเราเฮ็ดไว้ก็สามตัวตรง สองงวดติดนะครับ อ่าสำสำหรับเลขพ่อเลี้ยนนี่คือเป็นเลขคำนวณเนาะพ่อเลี้ยนเนาะ
แม่น
อ่าเป็นเลขคำนวณงวดว่างหนึ่งนี่ให้ว่า ให้ว่าเฮกัน ยกหมู่บ้านนะครับเนื่องด้วยว่า อ่าพ่อเลี้ยนนี่ให้เลขตัวเดียวสามเจ็ดสองครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะวันนี้เขาก็เลยมาขอแนวทาง
ให้เด่นเลยบ่
ว้ายว่าที่นั่นแล้ว
เออ
ว่าเพื่อนเลขในส่วนของเลขพ่อเลี้ยนนี่เป็นเป็นเลขคำนวณพร้อม แม่นบ่เป็นเลขคำนวณพร้อมเลขฝันประกอบพร้อมบ่คือใด
แม่น
เอา
คันคันเฮาฝันประกอบมันจังถูก
มันก็สิชัดเจน
เออ เดี๋ยวมันค่อยชัดเจนคันว่าฝันประกอบมันคือจังว่าเฮาได้ซื้อหลายตัวจังซี้นะ แต่ว่าอันนี้สิให้ไปเบิ่งเด้อ
ครับ
ให้สามคู่เท่านั้นล่ะ
โอ้ให้สามคู่
เออ
มีสองตัวนำ
ให้ ให้อัน บนนี่สองคู่
เอาเลขที่เฮาที่ให้มื้อนี้เป็นบนหรือล่าง
เออ ให้ให้บุญนะบน
ให้บนเนาะเออเป็นเป็นเลขบน
เออเด่น เออให้
อืม
เอาให้
มันเถียงมาจากงวดละเลขพอเรียน
ว่ามันถือมาหลายงวดแล้วแต่ว่าคันว่างหันมันก็เด่นหา กับเจ็ด
ครับ
คันหานั้นนี่เป็นเลขล่างมันบ่ออกมันถึงเลขอันเขา
โอ้ ให้
บาดนี้ มันเด่นหากับเจ็ด
ครับ
บาดนี้เจ็ดมันดับหลักหน่วยเลขเก่ง
ครับ
หกดับหลักสิบ
ครับผม
งวดนี้มันเพิ่น ดับหลักสิบที่เจ็ด
โอ้ เป็นหยังงวดวังสองงวดขึ้นหลังนี่คือว่างวดวังหนึ่งนี่สามเจ็ดสองเป็นหยังก็ได้ตรงคักแน่แต่บ่ต้องกลับเลยวันนี้แหม่
แปด มันมาฝันประกอบฝันว่าเขาเอางูมาให้
โอ้เป็นฝันประกอบ
งูสามตัวตัวหนึ่งมันน้อย
ครับ
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่หนึ่ง เจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
กับสามเจ็ดเจ็ดมันบ่ได้เลยได้ซื้อสองเจ็ดเจ็ดนะ
โอ้
มันเลยบ่เกี่ยว
ครับ
งูสองตัวมันก็เลยบ่เป็นเจ็ดสองว่าซั่นดิ
โอ
เพราะว่ามันได้เจ็ดหลักสิบเป็นบ่
้ ครับผม
บ่กลับพร้อมเด้ล่ะไปซื้อเห็นบ่ บาดนี้
ซื้อบ่กลับแม่ซื้อเรียกซื้อเลขบาทเดียวถือโป้งเลยสองงวดแล้ว ให้ว่าซื้อเลขบ่ต้องกลับบ่ต้องลีลาไว้กันต่อไป
งวดบางหันมัน
บ่ต้องซับหลายประตูพร้อม
งวดบางงวดบางหันมันได้สาม
ครับ
เจ็ดสี่นี่นี่สามเจ็ดสี่
ครับ อ๋ออ๋องวดวันหนึ่งได้สามเจ็ดสี่
อันมันก็สาม เจ็ดสองบางงูสอง
ครับผม
งูสองตัวซ้ำกัน
ครับ
งูสองตัวซ้ำกัน
เอาเอาง่ายๆเลย
เออ
ตัดสามเจ็ดสี่ทิม ซื้อ
ตัดที่มันซื้อยากซื้อบ่ได้นี่
โอ้
ก็ซื้ออยู่ก็ซื้อไว้ ร้อยหนึ่งอยู่
ครับผม
เพราะว่ามันเขามาขืน
โอ้บัดบัดนี้ก็เลยมาเทือนสามเจ็ดสองบาทเดียวแม่นโป่งเลยเนาะ
มาขืน เออ งวดนี้เพิ่นได้เอา สามก็ได้ สามเก้าหลักร้อยกับสอง
งวดนี้เห็นบ่
เออ
วันนี้ให้สองหางให้จักหางครับ
อันนี้สิให้สองหาง
โอ้วันนี้ให้สองหางคืองวดบางหนึ่งตัวนี้
เออ มันมีหกสองอีกแต่ถ้าถือถ้ามันบ่ถือ
ครับผม
ให้ท่านนี่ละเรียก
อืม วันนี้เด่นเนี่ยวันนี้ตัวใดเด่นเด่นหลายกว่าหมู่
เป็นไรก็มู
หมายถึงเลขในชุดนี้ตัวใดเด่นหลายกว่าหมู่
เด่นตัวนี้ตัวแต่
เด่นสองเนาะ
เออเพราะว่าวันสองเลย ตามเด็กจริง
อืม เด่นสอง
แต่ว่าแต่ว่าท่านได้เบิ่งอันในตำราอยู่
แล้วให้หกมาตัวเดียวนี่หมายก็วางได้สันกับไปเด่นสอง
หกหลักสิบเด้
โอ
มันอยู่หลักสิบ้
ให้เป็นหลักครับพ่อพี่น้องครับ คือหกนี่ให้เป็นหลักสิบ อืมแต่ว่าตัวเด่นเด่นมาเด่นอ่าแต่ว่าตัว ตัวเด่นเด่นเด่นหกมาเนาะเป็นหลักสิบ
เออเด่น เออ
ส่วนหลักหน่วยนี่ มักตัวใดบ่นี่ส่วนพอเรียน
มักตัวใดเราสิว่ามักเก้า อันสามเก้าหกนี่มันคือสิออกดูแท้เลยเอา
ครับผม ก็เลยลดลงเป็นสอง
ลดลงเป็นสองคือว่าวันสอง
ครับ
นั่นแหละอันนี้เท่านั้นแหละเด็ก
ครับผม
อันที่เสียวล่างน้ำมาสั่นแต่ว่ามัน งวดนี้มันมันมีดับ อันนั้นไหม
ครับ
เกตนี่มันนี่มันมันสีดับหลักสิบที่งวดนี่
ครับ เจ็ดดับหลักสิบนะครับเดี๋ยวผมไปทายทั้งนั้นจังหน่อย
เกตดับหลักสิบ ลอง ลองหันนั่น มัน เจ็ดดับหลักหน่วย
ครับ
มันเพิ่นได้มาจั่งสี่ล่าง มันมีสี่ ศูนย์บ่ สี่ศูนย์สี่
ครับ
เงินเป็นศูนย์สี่สี่ละล่าง ประมาณ
ล่างมันบ่ครับ
เออ
อืม
ประมาณนี้แหละ แต่ว่าบ่มั่นใจเท่าตัวบน
วันนี้ท่านฝันไปบ่ในตอนงวดน่ะ
บ่ทันได้ฝัน
ท่านได้ฝันมันบ่มีมีแต่ได้ตัวเด่นมาคือสูตรคำนวณนี่ได้เด่นหกมา
สูตรคำนวณมาเดือน
เด่นหก แล้วสองนี่เป็นกำลังวัน
สองกำลังวันอยู่หลักร้อย
อืมก็โอ้กำลังวันมาหลักร้อยแน่นอนสองสองมาแน่วันเถอะ
เออมาสองกับสามกับตัวเก่า
ไม่สองก็สามได้สองตัวก็คือสองกับสามสำหรับหลักร้อยเนาะ
เออ
สรุปวางสั้นแต่ว่าหลักสิบนี่มาหกตัวตัวเดียวเม็ดเดียวครับ
ตัวเดียว
โอ้ นี่แหละครับเจ้าตำรับสามตัวตรงสองงวดติดไม่ต้องกลับครับนี่ละเสี้ยนเลี่ยนครับ
เอ้า งวด งวดก้อนก็ได้จังสี่เด้
ครับ
อันได้อัน สาม เจ็ดหนึ่งบ่
ครับ
เจ็ดหนึ่ง บาทนี่ก็ได้สาม เจ็ดสองเนี่ย
อืม
ก็เลยซื้อตัวเก่านี้มันคือเขา
โอ้
งวดงวดนี้ดิ
งวดงวดก่อนก็ถือดิงวดก่อนเนาะ
ก็ถืออยู่ได้ห้าพันถือสองตัวเพราะว่าบ่มักเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับผม
ก็เลยตัดถิ่มซะหลักร้อย
อืมแต่ว่าสั้นมันจัง
เลขเก่งดอกซ่าบ่ได้ดอก
ครับผม
บ่มีเวียกก็ได้เกียงเลขเล่นไปซั่นล่ะ
ได้เล่นไป ทราบว่าได้ดอกแต่ว่าถืออยู่บ่เศร้าถืออยู่ตลอดดิถือเลข ถืออยู่ตลอดก็ย้อนสูตรนี่ล่ะที่บอกว่า
สูตรนี่แหละ
อืม นั่น
ไปเฮ็ดเอาซื้อเอานี่แหละ
อืมเฮ็ดเอาซื้อเอา
แต่ว่างวดนี้ วันมันคือสอง
ครับ
วัน จันทร์มันเป็นวันสอง
ครับ
แต่ว่าตัวเก่ามันสิมาสามอีกก็บ่รู้
ระหว่างสองกับสามนี่เบียดเบียดคู่ขี้กันมาอยู่มันเถอะ
เออ มา
มักทั้งสองตัว
มาทั้งสองตัว
แต่ว่าเด่นบนเป็นบนแม่นบ่นี่
ให้วิ่งเลยหกอย่างเดียว
เด่นบนมีหกแน่นอน
เออให้หก
ถ้าให้ฟันหลักคือหลักสิบแน่นอน
หลักสิบแน่นอนก็ว่ามัน ไม่มีสองตัวเท่านี้แหละ
ครับ
ซ้ำๆกัน
อืม กันตัดตัดสองตัวเด่นมากก็คือได้หกสองเนาะ
อืม ก็เด่นมาแล้วเด่นหกอย่างเดียวนี่วิ่งหกตัวเดียวเลย
ครับผม ตัวจับคู่บนไหมพอ
จับคู่ให้แล้วซ้ำนั่นแหละเอาหลายตัวหลายก็ยังว่าเฮ็ดว่าคือหลายแท้อยู่ในกระดาษนี่
โอ้แต่ซ้ำนี่ก็พอแห้งนะแต่ว่าเราซื้อเลขบ่หลายตัวดิ เราสิซื้อเลขอยู่อย่างหลายกับสองสามตัวซื้อรถจังซี่นะ ให้ว่าชัดเจนอยู่ดิ
บางหัน บางหันเขาล็อกไปซื้อมาออกตัวเก่า
ครับ
เลขเลขเฮ็ดไว้มันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างทุกงวดเด้
อืม ครับ
เขาทุกงวดแต่ว่ามันหลายเฮาอาจสิตัดบ่ถูกก็อย่างทั้งเที่ย
ฮะ ครับผม
แต่ว่างวดนี้มันได้หกตัวเดียว
อืม
งวดบางหันได้ ได้ห้ากับเจ็ดหลักสิบ แต่ว่าหามันอยู่มาเป็นล่างมันมาบ่ได้เขาเลยล็อกมันมาออก
เป็นหยังหลักหน่วยคือเอาเก้าใส่กับสามใส่บัด
มันก็มีสิบแปดมาตามสูตรมัน
โอ้มาตามสูตรเนาะบ่แม่นว่ามักตัวใดเอาใส่โลดบ่แม่น
เออเอาสองใส่ก็ได้นี่สองประจำวันมานี่
ครับ อืม ให้ว่าเอาจังซี่
เอา นะ
หลักหน่วยนี่ เก้าสามสอง
เออเก้าสามสองก็ได้
เนาะ หลักสิบนี่คือหกตายตัว
เออ
ครับผม
นี่เท่านั้นล่ะ
ครับผม อันนะค่อยสิค่อยสิสรุปได้วันเถอะว่าครับผมบัดนี้สิขออนุญาตสรุปเอาขอบคุณพอเรียนหลายๆสำคัญตอนนี้ก็ได้
เออดีไปดี
ครับผมขอบคุณครับบัดนี้สิขออนุญาตสรุปให้เอฟบ่เนาะเฮ้ยสิบ่สัมภาษณ์เนาะว่าซั่นดอก วันนี้มาถึงสามตัวอีกวันนี้เอาไปสัมภาษณ์เรากันนะเราให้สัมภาษณ์บ่ซั่นดอก ก็แบ่งปันกันไปเนาะ
สัมภาษณ์อยู่ประชามันนั่นบ่ถือจะมาว่ากัน
เขาเจ้าว่าว่าดอกมีเขาเจ้าแต่เขาเจ้าให้
โอ้ยตัวกูเพิ่นว่าเด้
ก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้ยินจาก พอเรียนแล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้สามตัวตรงๆเนาะค่ะ สามเจ็ดสองงวดนี้ก็ได้มาแล้ว เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะแอดก็มาตามแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี จากเซียนเลียนเนาะค่ะก็ เลขเข้าสามเจ็ดสองเต็มๆเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี งวด นี่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่เนาะ แอดก็ได้มาตามตัวแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะพอเรียนก็ได้ให้ตัวแนวทางเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเบิ่งก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์ดีๆก่อนเนาะค่ะเนาะแอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางให้พี่น้องดีๆ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็จะหาคลิปเด็ดๆเด่นๆคลิปดีๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ